คำถามของสายบัวถามมาต่อไปฉบับของผมเอง เย้ ชื่ออะไรคะ ฮามิซากิ mika ค่ะ ชื่อเล่นล่ะ ก็ mika นั่นแหละค่ะ วันเกิดเหรอคะ วันที่ห้าเดือนตุลาคมค่ะ
มีฉายาหรือเปล่า
นมสดค่ะ ทำไมถึงได้ฉายานี้มาคะ ชอบกินนมสดปั่นค่ะ มีความสามารถพิเศษไหม ก็คงนอนทั้งวันละค่ะ นมสดตื่นนอน <laughs> ใช่ค่ะ ก็เพิ่งตื่นได้ไม่นานนะ พากย์เสียงได้หรือเปล่า ไม่น่าได้ค่ะ ลองพากย์ให้ฟังหน่อยค่ะ บอกว่าไม่ได้ มาชิมัสว่าไงคะหนูน้อย
ไม่เชื่อครับน้อง
มีสีชอบไหม ไม่มีเป็นพิเศษหรอกค่ะ สิ่งที่ชอบล่ะคะ เอ่อ ขนม สิ่งที่ไม่ชอบล่ะ งานค่ะ ตาผมล่ะ เคยอะไรบ้างไหม เคยค่ะ ไลฟ์ที่ไหนงั้นเหรอ Reality Live ค่ะ ตอนก่อนทักทายล่ะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ตอนบอกลาล่ะ ไว้พบกันใหม่ในความฝันของคุณนะคะ ว่าแต่คุณเป็นอะไรงั้นเหรอ เป็นธิดาแห่งความฝันค่ะ หน้าที่ของคุณล่ะขจัดฝันร้ายเล่นๆกับพวกคุณในฝันยังไงล่ะคะ ลองบอกรักสักหน่อยได้ไหม รักนะคะ